ค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูกันณัฐ กันสิริชยา วิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้เราจะมาเรียนชุดกิจกรรมการเรียนรู้พัฒนาการคิดวิเคราะห์เล่มที่ 1 เรายังอยู่ในเรื่องของหน่วยที่ 5 การหาร นักเรียนเปิดหนังสือไปหน้า 159 ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนโจทย์ปัญหาการหารเรื่องของการแสดงวิธีทำกันไปเลยนะคะ ก่อนอื่นนักเรียนต้องทราบจุดประสงค์การเรียนรู้ ข้อที่ 1 นักเรียนสามารถอธิบายขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหาการหารได้ ข้อที่ 2 นักเรียนสามารถหาคำตอบและแสดงวิธีทำของโจทย์ปัญหาการหารได้ มาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ แบบฝึกหัดในหน้า 159 ข้อที่ 1 นะคะเขาโจทย์บอกว่าซื้อปลาทูมาขาย 248 ตัวนำปลาทูมาจัดใส่เข่ง เข่งละ 4 ตัว จะได้ปลาทูกี่เข่ง บรรทัดแรกวิธีทำนะคะ นักเรียนเขียนตามที่โจทย์กำหนดมาให้ก็คือซื้อปลาทูมาขาย 248 ตัว บรรทัดที่ 2 นำปลาทูมาจัดใส่เข่ง เข่งละ 4 ตัว ต่อไปนะคะ บรรทัดที่ 3 เนี่ย เราต้องมาคิดคำนวณ เพื่อจะหาว่าจะได้ปลาทูกี่เข่ง นักเรียนก็เขียนบรรทัดที่ 3 ว่าจะได้ปลาทู 248 หาร 4 นักเรียนมาดูวิธีการหารด้านข้างกันค่ะ นำ 248 เป็นตัวตั้งหารด้วย 4 นักเรียน 4 4 คูณ 6 จะได้เท่ากับ 24 นะคะ ฉะนั้น 24 ลบ 24 จะได้เท่ากับ 0 ค่ะ เราดึง 8 ลงมา 4 คูณอะไรได้ 8 4 1 4 4 2 8 8 ลบ 8 เหลือ 0 นะคะ ฉะนั้นเราจะได้คำตอบก็คือ 62 เข่ง เวลาที่นักเรียนเขียนตอบ นักเรียนก็เขียนทวนคำถามอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คือจะได้ปลาทู 62 เข่ง ต่อไปนะคะ เราไปดูข้อที่ 2 ค่ะ ที่ 2 โจทย์บอกว่า หอพักแห่งหนึ่งซื้อราวแขวนผ้าให้ห้องพักห้องละ 1 อันจำนวน 7 ห้อง เป็นเงิน 3,213 บาท ราวแขวนผ้าราคาอันละกี่บาท นักเรียนมาดูส่วนที่โจทย์กำหนดมาให้เรานะคะ มาเริ่มวิธีทำกันเลยค่ะ นักเรียนเขียนว่าซื้อราวแขวนผ้าเป็นเงิน 3,213 บาท บรรทัดที่ 2 นักเรียนก็เขียนว่า ซื้อราวแขวนผ้าให้ห้องพัก 7 อัน ทีนี้บรรทัดที่ 3 เนี่ยนักเรียนก็ต้องเขียนในสิ่งที่โจทย์เขาต้องการทราบก็คือราวแขวนผ้าราคาอันละ นักเรียนก็เขียน 3,213 หารด้วย 7 เรามาช่วยกันหาคำตอบนะคะ นักเรียนไปดูด้านข้างนะคะ คุณครูตั้งหาร ทีนี้นักเรียนคุณครูตั้งหารโดยเอา 3,213 ตั้งแล้วหารด้วย 7 เรามาช่วยกันหารนะคะ 7 หาร 3 ตัวเดียวไม่ได้นะคะ เพราะว่า 3 เป็นตัวที่น้อยกว่า 7 ฉะนั้นนักเรียนต้องดู 2 จำนวนก็คือ 32 7 คูณอะไรได้ 32 หรือจำนวนที่ใกล้เคียง นักเรียนคงท่องสูตรคูณแม่ 7 กันได้นะคะ ไปพร้อมคุณครูเลยค่ะ 7 4 เท่าไหร่คะ 7 4 ก็คือ 28 นะคะ เราก็ตั้ง 28 ทีนี้2ลบ8 เราลบไม่ได้เราต้องกระจาย 3 ไปให้ 2 นะคะ กระจาย 3 ไปให้ 2 ก็จะกลายเป็น 12 ทีนี้ 3 เนี่ยกระจายไปแล้วก็จะเหลือ 2 นักเรียนเอา 12 ลบ 8 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 4 ทีนี้2ลบ2ก็หมดไปก็เหลือ 0 ต่อไปนะคะ 7 หาร 4 ไม่ได้ ไม่ได้ก็ต้องดึง 1 ลงมา 7 คูณอะไรได้ 41 หรือจำนวนที่ใกล้เคียงกับ 41 ก็คือจำนวนที่น้อยกว่า 41 7 5 35 ใช่ไหมคะ เป็นจำนวนที่ใกล้เคียงกับ 41 ฉะนั้น 41 ลบ 35 นักเรียนมาดูนะคะ 1 ลบ 5 ไม่ได้ เรากระจาย 4 ไปให้ 1 ก็จะเป็น 11 4 ตัวนี้ก็จะเหลือ 3 11 ลบ 5 ก็จะเหลือ 6 3 ลบ 3 ก็จะเหลือ 0 หมดไปนะคะ ทีนี้7หาร6 7หาร6ไม่ได้เพราะ6มันน้อยกว่า7เราก็ดึง3ตัวสุดท้ายลงมา7 7คูณอะไรได้63 7 9นะคะ7 9 63 63ลบ63ก็หมดไปฉะนั้นสิ่งที่เป็นคำตอบของเราคือ459อันนี้เป็นการหารที่ลงตัว นักเรียนก็สามารถที่จะเติมคำตอบตรงนี้ได้ว่า459 บาท เวลาตอบนักเรียนก็เขียนทวนคำถาม นักเรียนก็เขียนว่า ราวแขวนผ้าราคาอันละ459 บาท ต่อไปเลยนะคะไปดูข้อ3กัน ข้อ3ร้านตัดเสื้อสำเร็จรูปซื้อกระดุมติดเสื้อทั้งหมด 1,754 เม็ด เสื้อแต่ละตัวต้องติดกระดุม 5 เม็ด จะติดเสื้อได้ทั้งหมดกี่ตัวและเหลือกระดุมกี่เม็ด ตรงนี้นะคะนักเรียนดูจากโจทย์นะคะเขาบอกว่าเสื้อ1ตัวต้องติดกระดุม 5 เม็ด นะคะทีนี้เรามาเขียนวิธีทำกันเลยค่ะบรรทัดแรกก็คือส่วนที่โจทย์เขากำหนดมาให้เราแล้วนะคะ เราก็เขียนว่าซื้อกระดุมติดเสื้อทั้งหมด 1,754 เม็ด อันนี้เป็นส่วนที่โจทย์เขากำหนดมาให้ส่วนบรรทัดที่2เสื้อแต่ละตัวต้องติดกระดุม 5 เม็ดอันนี้ก็เหมือนกันนะคะเป็นส่วนที่โจทย์กำหนดมาให้เราทีนี้สิ่งที่โจทย์เขาต้องการให้เราหาหรือต้องการถามเราก็คือจะติดเสื้อได้ทั้งหมดกี่ตัวและเหลือกระดุมกี่เม็ด ฉะนั้นบรรทัดที่3นักเรียนก็จะเขียนว่า จะติดเสื้อได้ทั้งหมด 1,754 หารด้วย 5 ได้เท่ากับเท่าไหร่อันนี้เรามาแสดงวิธีทำกันนะคะ นักเรียนไปดูด้านข้างที่คุณครูตั้งหารไว้ ก็คือครูตั้ง 1,754 แล้วหารด้วย 5 แม่ 5 นักเรียนคงท่องสูตรคูณกัน ได้คล่องนะคะ5อะไร5หาร1ไม่ได้ฉะนั้นนักเรียนต้องมาดู2ตัวก็คือ17หาจะ5คูณอะไรที่จะได้17หรือได้ตัวเลขที่ ใกล้เคียงกับ17ก็คือต้องน้อยกว่า17 ทีนี้ของคุณครูก็จะเป็น5คูณ3ได้เท่ากับ15 17ลบ15ก็จะได้เท่ากับ2นะคะ1ลบ1ก็เหลือ0ไป ทีนี้ ต่อไปนะคะ5หาร2ไม่ได้ คุณครูดึง5ลงมา ถ้า5คูณ5จะได้เท่ากับ25นักเรียนก็จับมาลบกัน25ลบ25ก็ได้0ฉะนั้น เหลือ4ตัวเดียวนักเรียนดึง4ลงมา แต่ทีนี้4เราหารไม่ได้ เราก็ต้องใส่0ไว้ข้างบน นะคะ เราจะเหลือเศษ4ดังนั้นนักเรียนสามารถที่จะตอบตรงนี้ได้เลยว่า จะติดเสื้อได้ทั้งหมด350ตัว เศษ4เม็ดนะคะ เวลาที่นักเรียนเขียนตอบ นักเรียนก็เขียนว่า จะติดเสื้อได้ทั้งหมด350ตัว และเหลือกระดุม4เม็ด เป็นยังไงกันบ้างคะ เราเจอโจทย์ ในลักษณะนี้ไม่ยากเกินไปสำหรับเด็กๆนะคะ แล้ววันนี้คุณครู ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ